หลังจากที่คุณน้าไปหาเกาะประตูคนอื่นมาสักพักหนึ่ง ตอนนี้คุณน้าก็มีประตูเป็นของตัวเองแล้วค่ะ เป็นประตูแสงแล้วมั้งคะ ตอนนั้นคุณน้าก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่ามันหาประตูจากไหน เพราะว่าคุณน้าเห็นเขาเปิดก็เลยไปเกาะเขามาก็เลยได้มาบานหนึ่งค่ะ ก็เลยมาลงเองเลย บานนี้ก็คือมีโอกาสได้ ประตูระดับตำนานค่ะ ก็มาลุ้นดูว่าเราจะได้ไหม ถ้าได้ก็คือนะจะได้ลงต่อเลยค่ะ เพราะว่า จะตั้งแต่อัปเดตคุณนะก็ยังไม่ได้พักเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> ประตูนี่แหละ แล้วหลังจากที่ลงไปก็คือได้ตำนาน แล้วก็เลยต้องลงตำนานเพื่อจะ เอาประตูลุงต่อค่ะ ถ้าเกิดได้ลุงก็คือลงต่อค่ะ ก็คือคิดว่าน่าจะลงรอบเดียวก็น่าจะไปพักแล้วค่ะ เพราะว่ามันดึกแล้วอะไรเงี้ย แล้ว เราก็ได้มาจริงๆด้วย ได้มาจริงๆ แถมคือ เพราะว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าหลังอัปเดตหรือเปล่าคะเพราะว่ามันก็เลย drop ง่ายอันนี้นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็คือ ได้มาติดต่อกันเลย แต่ถ้าลงรอบนี้แล้วได้ secret มาเป็นอะไรที่แบบ <laughs> หลับฝันดีเลยค่ะ ได้มาคือคุณน้าจะไปนอนเลย อันนี้จริงก็คือลงเสร็จก็จะไปนอนเนี่ยแหละเพราะว่า มันดึกแล้วค่ะ คือมันจะ5 ทุ่มแล้ว เพราะว่า หลังอัปเดตอ่ะ มันเข้าได้4 ทุ่มครึ่ง แล้วคุณนายก็อยู่ต่อ ตอนแรกก็ว่าจะดูแค่แบบ ว่ามันเอาอะไรมาบ้าง แต่ก็มีคนมาเปิดประตู <laughs> ให้อยากลงนี่แหละ ก็เลยได้ลงยาวเลย ตอนนี้ก็คือ5 ทุ่มแล้ว ตื่นเช้ามาคุณนายก็มาหาลงต่อค่ะ ก็ ลงต่อได้สักพักหนึ่งก็คือได้ประตูลุงมาอีกบานหนึ่ง แล้วก็ เดี๋ยวลงก่อนจะไปทำงานค่ะ คุณนายก็เลยจะลงอีก โอกาส drop เจ้าของประตูก็คือ 2.5 หรือเปล่า ใช่ค่ะ 2.5 ก็ drop rate จะว่าน้อยก็น้อยนะคะ ก็น้อยกว่ามูซันนะคะ มูซันน่าจะเป็นตัวที่ drop ง่ายที่สุดแล้วมั้งคะ ใช่ น่าจะง่ายที่สุดแล้วสำหรับจำพวกประตู ก็รอบที่2เราก็ไม่ได้ค่ะ แล้วเราหลังจากนั้นคุณอาก็เพิ่งมารู้ว่า <laughs> ประตูอ่ะมันหาได้จากการที่เราลง challenge ค่ะ ก็ ปกติอ่ะถ้าเกิดเราถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ไว้ลงเก็บดาวไว้พวก reroll นู่นนี่นั่นค่ะ ก็คือ ประตูน้องก็คือน้องเข้ามาบ่อยอยู่แล้วค่ะ ก็ให้มาลง challenge เอาสำหรับใครอยากฟาร์มประตูเอาไว้ลงอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่อยากฟาร์มก็ลงของคนอื่นก็ได้ค่ะ แต่ มันจะมีแค่ประตูของแสงนะ แล้วก็ประตูอีกอันนึงอ่ะ เราต้องไปลงจาก ที่ว่าตรงข้ามของหมีนะคะ ของอีกคนหนึ่งเขาชื่อว่าอะไรนะ ตัวนั้นนะไม่รู้จักด้วย หาได้จาก การลงฝั่งของตรงข้ามของหมีแค่ ที่เดียวหรือเปล่าอันนี้นะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงที่นาลงเลยล่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นของตัวอะไร คุณน้าจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน ฮิบาริเหรอ ใช่ไหม ใช่ฮิบาริหรือเปล่า จำชื่อถูกหรือเปล่า <laughs> มาจากเรื่องรีบอร์นใช่ปะฮิบาริเนี่ย <laughs> ใช่ไหม ไอคนหล่อๆนะใช่ปะ ไม่รู้ ใช่ฮิบาริหรือเปล่า มั่วแน่เลยนะเนี่ย แล้วนี่ก็คือหน้าตาของประตูอีกอันนึงค่ะ เป็นชื่อน้องคือเป็นประตูลูน่าค่ะ ประตูลูน่า ก็ มันจะยากกว่าประตูแสงเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นทางตรง ยังไงเราก็ต้องมีตัวที่แบบ ต้นได้ ต้องแบบ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องเป็นตัวที่ตีเป็นแบบอย่างน้อยอะ 2,000 3,000 เอาไว้ต้น แล้วก็ต้องตีเร็วๆด้วย แล้วยิ่งไปเจอมอนที่ว่าเดินเร็วๆอ่ะ มีโอกาสแพ้สูงมากเลยค่ะ ก็ค่อนข้างยากเลย แล้วประตูก็หาลงยากด้วยนะคะ หลังจากนั้นคุณอาก็ไปหา ล่าหา game pass shiny ค่ะ ก็คือ ไปหาอยู่ประมาณเกือบเกือบชั่วโมงค่ะ กว่าจะเจอคนขาย game pass shiny เขาขายราคา 650,000 ค่ะ ก็ถือว่า ถูกอยู่นะคะ เพราะว่าคุณเอาไปซื้อเพชรมาก็ ดีกว่าไปซื้อเองแหละค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่คุณน้าอยากได้ก็เป็น Star Pass ค่ะ ตอนนี้ก็ขาดแค่ Star Pass อย่างเดียว ก็งบที่เหลือเนี่ยแหละค่ะ คุณอาจจะไปไว้ซื้อ Star Pass แล้วก็ ที่เหลือก็เอาไว้แลกพวกตั๋วเอาไว้สุ่มตู้ใหม่ ก็มีแค่นั้นแหละค่ะ ก็ถือว่าได้มาหนึ่งอย่างแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นคุณน้าก็ ไปลงประตูเรื่อยๆเลยค่ะ ลงเรื่อยๆเลย เพราะว่าอยากได้ตัวใหม่สักตัวที่ว่าตัวจากลูน่าก็ ส่วนตัวก็อยากได้นะคะ แต่ว่าประตูมันหาลงยากเกินไปนะ ไม่ค่อย มีให้ลงเลยอ่ะ คุณน้าก็เลยส่วนใหญ่ก็จะลงแค่ประตูแสงอย่างเดียว เพราะว่ามันหาง่าย มากๆเลย แล้วก็มีคนเปิดเยอะมากๆ คุณน้าก็ ลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วในที่สุดเราก็ drop มาสักทีค่ะสำหรับ ประตูใหม่ ถือว่าได้เร็วกว่ามูซันแบบ ได้เร็วมากๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าน้าดวงดีหรือเปล่าอันนี้น้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ได้มาคุณน้าก็ยังไม่ได้เปิดลงหรอกค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่ลงมาแค่ประตูลุงใช่ไหมคะ ก็บางทีก็แพ้ค่ะ เพราะว่า เราคำนวณพลาดตรงที่ว่ามอนมันวิ่งเร็วอะไรเงี้ย แล้ว มันค่อนข้างที่จะยากอาจจะเป็นเพราะน้ายังไม่ได้อีโว เดียโบเลยค่ะ เดียโบคุณนะยังไม่ได้อีโวเลยคุณนะก็เลยใช้แค่ มีน้าตัวเดียวเลย ใช้แค่มีน้าตัวเดียวมันก็เลยยังรู้สึกว่า ยังตึงอยู่แล้วยังแบบรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจว่าตัวเองจะไหวกับ ประตูของ Secret เลยก็เลยว่ายังไม่ได้ใช้คุณนะก็เลย ลงประตูอื่นไปเรื่อยๆค่ะ ถึงเราจะมี Secret แล้วก็เถอะ เดี๋ยวค่อยไปลงคลิปหน้าแล้วกัน คลิปนี้ก็ <laughs> เอาไว้แค่นี้แล้วกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นคุณนาก็ไปแวะหาซื้อ game pass อย่างสุดท้ายล่ะ ที่เราจะซื้อค่ะ เป็นStar Pass ค่ะ ก็ คิดอยู่ค่ะ ว่าจะซื้อเลยดีไหม เพราะว่า เขาขายอยู่380,000คือก่อนหน้านี้คุณนาก็ไปเจอแบบเขาขายกันแบบ 360,000 350,000อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็มีอะไรเงี้ย แต่ไหนๆเราก็เจอแล้ว แล้วตอนนี้ Star Pass นะก็ เก็บมาได้30แล้วล่ะค่ะ ก็ ยังไงคุณนาก็จะเลื่อนอยู่แล้วไม่ช้าก็เร็วอีกอย่างราคามัน ต่างจากที่คุณน้าเห็นก็ หมื่นสองหมื่นเองไม่เป็นไรค่ะ เอาซื้อมาเลย ไหนๆก็เจอแล้ว แต่มันก็มีคนที่ขายเยอะ ขายแพงมากกว่านี้ค่ะ บางคนก็ขายแบบ400,000อะไรเงี้ย500,000มันแล้วแต่คนขายเลย เพราะว่า มันแล้วแต่คนตั้งขายค่ะ เพราะว่ามัน ไม่นี่อ่ะ เพราะว่า ถ้าไปหาซื้อจากร้านก็ 90 100ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไม่แพงไปมากกว่านี้ แล้วในที่สุดเราก็เก็บ stack เดียโบสวยสักที ก็ไม่เชิงว่าสวยหรอกค่ะ ตอนแรกอะคุณน้าอยากได้เป็น S หมดเลย แต่ว่า ก็ <laughs> มันไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าเก็บมานานแล้ว แต่มันก็คือ ได้เป็น stack เป็นแรง S เป็นการโจมตี แล้วก็เป็น วงก็เป็น S ค่ะ แต่ เวลาได้แค่ A บวก ก็ถือว่าสวยนะคะ